สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม มาพบกันวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญพอดีนะครับ วันรัฐธรรมนูญบางท่านก็ อาจจะหยุดต่อเนื่องกันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ บางท่านก็ ไม่หยุดนะครับ วันรัฐธรรมนูญนี่สำคัญยังไง ก็คือเป็นวันที่ สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ท่านทรงมอบให้กับ ประชาชนคนไทยนะครับ เป็น กฎหมายฉบับแรกนะครับของประเทศไทย โดยย่อๆนะครับ คำจำกัดจำกัดความก็อาจจะมีเยอะแต่ว่า พูดให้เข้าใจกันง่ายๆ พอประมาณนะครับ วันนี้ก็ นำพระมาให้เพื่อนๆได้ชมเช่นเคยนะครับ องค์แรกเป็น เป็นพระปิดตาองค์ที่สองเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ถ่ายพร้อมกับ กรอบนะครับก็คือ อ่า คลิปของผมไม่ได้เป็นคลิปที่สอนดูพระนะครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับ ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน คลิปผมเป็นคลิปนำพระมาให้ชมนะครับ ไม่ใช่คลิปสอนดูพระนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้นะครับผม มาลองดูเนื้อกันนะครับดูเนื้อกัน องค์แรกนี่เป็นปิดตานะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับ ก็ ผมบูชาอยู่นะครับปกติผมก็จะบูชา พระสมเด็จนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวด ตัวนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์พระรอด เป็นเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ ด้านข้างนี้จะมี ตำหนิคล้ายกับ ปีเก้าเจ็ดนะครับ ที่เขาเรียกว่า หูขีดไหลจุดนะครับ เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าองค์นี้เป็น พิมพ์พระรอดนะครับ ส่วนองค์นี้เป็น พิมพ์พระประธานนะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์พระประธาน เป็นพระเนื้อชิน หลวงพ่อเนียมนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับสุพรรณบุรี องค์นี้ทราบที่มาที่ไปนะครับ อันนี้ผมก็บูชาอยู่ครับ มาองค์ที่สี่นี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อลอยองค์ สี่ชายนะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์สี่ชาย ทุกองค์ที่เพื่อนๆได้ชมก็ ใช้พิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ว่า จะแท้หรือไม่แท้ จะดีหรือไม่ดียังไงก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณรับชมนะครับ เนื้อจะออก น้ำตาลเข้มสักหน่อยนะครับ ก็คือจริงๆก็น่าจะ เก่าพอตัวอยู่นะครับ ครับผม องค์นี้ก็เป็น ที่ผมบูชาอยู่เช่นกันนะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ ยังไม่เก่ามากนะครับเพื่อนๆยังเป็นพระที่ใหม่อยู่ ยังไม่เก่ามาก นี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวย เพราะพิมพ์นี้จะเป็นหลวงพ่อกวย ที่ท่านทำนะครับ องค์นี้เนื้อค่อนข้างจะนวลนะครับเนื้อค่อนข้างนวล นี่ก็คือโดนเหงื่อ โดนเหงื่อนะครับที่ผมบูชาห้อยติดตัว แต่ด้านหลังนี้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าด้านหลังผมจะปิด ส่วนมากผมจะปิด ส่วนตรงนี้ก็เคยลงไปแล้วนะครับ นี่ก็เคยลงไปแล้ว เป็น งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะครับ ส่วนองค์นี้จะ ยังไง เป็นขุนแผนหลวงพ่อพ่อทิมนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดอาหารไร่จังหวัดระยอง ผมเน้นดูเนื้ออย่างเดียวนะครับเพราะว่า เราไม่เป็นนะครับ เท่าที่สังเกตดู พระหลวงปู่ทิมเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผงนี้ เขาจะออกมาทางโซนของ พระสมเด็จนะครับถ้าสังเกตดูดีๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเนื้อหาเขาจะออกมาคล้ายๆ พระสมเด็จนะ เวลาผมถ่ายผมจะ ต้องถ่ายเพื่อนๆชมด้านข้างด้วย เวลา เพื่อนๆชมพระเครื่องเนี่ย ก็จะมีบางท่านเขาก็ไม่ค่อยถ่ายนะครับก็จะ มาอย่างนี้แล้วก็ก็จะ ปืดมาอย่างนี้เลย อันนี้ต้องต้องดูดีๆนะครับ การดูพระเครื่อง มันก็ต้องดูทั้งข้างด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง มันถึงจะสมบูรณ์นะครับ สังเกตดู ผมจะสังเกตดูเนื้อนะครับ ว่าทำไมเนื้อของ หลวงปู่ทิมถึงคล้ายๆกับพระสมเด็จ นี่ครับ เรามอง ตรงๆมันไม่เห็นนะครับต้องมองด้านข้างตรงข้าง ตรงขอบของพระนะ ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วด้านข้างๆเขาก็จะเป็นคล้ายๆพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อจะมองเห็นเนื้อคล้ายๆพระสมเด็จ ดูที่ ที่เนื้อร่อนออกก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงเนื้อที่เขาเทาะออก ไม่ชัด ตามประวัติก็ ปีหนึ่งห้านะครับ แต่ปีหนึ่งเจ็ดโผล่มายังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับปีหนึ่งเจ็ด นี่ก็ปีหนึ่งห้านะครับเหรียญเนี้ย เหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราช ด้านหลัง เป็นเก้าราชการนะครับเหรียญนี้หลวงปู่ทิมปลูกเสกด้วยนะครับ ออกที่วัดซากราชย่านะครับ จังหวัดระยองเหรียญนี้มี หลวงปู่ทิมแล้วก็มีหลวงพ่อวงแล้วก็วัดปริวาส รวมปลูกเสกนะครับ มีเกจิอาจารย์ สิบหกองค์นะครับที่ปลูกเสกแต่ผมจำไม่ได้หมดนะครับ นี่เป็นซุ้มกอน่าจะ หลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ จะเป็นเปลือกมะขามหรือว่าแลกก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ องค์นี้เป็นพระที่โดนน้ำนะครับน่าจะเป็นพระที่แช่น้ำ แต่ถ้าดูเนื้อเข้าไปมีแต่ มวลสารนะครับ ผมบูชามาตอนที่เล่นพระใหม่ๆผม เห็นพิมพ์เหมือนคล้ายๆหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันผมก็เลย สภาพเป็นแบบนี้ก็เลยอ้าวลองบูชามาไว้ดีกว่าเพราะเห็น มวลสารเต็มหมดเลยเหมือนพระที่ แช่น้ำนะครับ ส่วนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ ไม่ทราบที่นะครับครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับผม ชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ